กองบังคับการควบคุมที่ 1 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2108 โดยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 ครับส่วนที่กำลังร่วมกับสรรพสามิตมุกดาหาร ปฏิบัติการร่วมกันนะฮะทั้งลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณชุมชนบางทรายใหญ่หมู่ 1 ตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ เพราะว่าได้รับแจ้งมาว่ามีลักลอบขนสินค้าที่ไม่ผ่านศุลกากรนำมาเก็บซ่อนเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พิสูจน์ทราบบริเวณที่ซุกซ่อนสินค้าหนีภาษีเนี่ย ชุดปฏิบัติการร่วมเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านสองหลังอยู่ในตำบลบางทรายใหญ่นะครับผลการตรวจค้นรอบบริเวณเนี่ยแล้วไปเจอจริงๆท่านผู้ชมครับพบโรงเก็บของลักษณะคล้ายโกดังเป็นโกดังเล็กๆนะครับและข้างในเนี่ยก็มีของตั้งอยู่ด้วยครับสุดท้ายเปิดดูเนี่ยนะครับเป็นลังกระดาษนะฮะแล้วก็มีบุหรี่ต่างประเทศซ่อนอยู่ในนั้น253 คาร์ตอนหรือว่า 2,530 ซอง นะฮะก็เลยตรวจยึดเอาไว้จากการซักถามเจ้าของบ้านเนี่ย ก็บอกไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของบุหรี่ดังกล่าวนะครับแหมเจ้าของบ้าน
อืม
อยู่ในพื้นที่บ้านตัวเองนะ
ค่ะ
แต่บอกไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะฮะทางชุดปฏิบัติการร่วมเนี่ยก็เลยตรวจยึดตามพรบสรรพสามิตแล้วก็นำของกลางมาเก็บที่สำนักงานสรรพสามิตมุกดาหารเพื่อบันทึกการตรวจยึดนะครับแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.มุกดาหารดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ